สวัสดีค่ะ พบกับ Tik_Mortiddin อีกแล้วนะคะ เจอกันในครัววันนี้เราทำกับข้าวแน่นอน กับเมนูที่ชื่อว่า la choucroute นะคะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ แต่อย่าเพิ่งตกใจ ติ๊กจะแปลให้ฟัง ในความหมายของติ๊กเองนะคะ เมนูนี้มันทำมาจาก sauerkraut ค่ะ หรือเขาเรียกว่ากะหล่ำปลีที่เอาไปหมักกับเกลือนะคะ ติ๊กทำเองค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ติ๊กใช้กะหล่ำปลีดิบนะคะ1 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็นำมาดองกับเกลือนะคะ วิธีทำเดี๋ยวจะค่อยทำวิดีโอให้ดูค่ะว่าทำยังไงนะคะ sauerkraut ตัวนี้นะคะ มีโปรไบโอติกแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยเนาะส่วนเนื้อสัตว์นะคะที่ใช้ก็จะมี bacon ตัวนี้ค่ะ ติ๊กทำเองเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยเพราะวางแผนไว้แล้วว่าจะทำ la choucroute นะคะ ส่วนเนื้อสัตว์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ติ๊กไม่ได้ทำเองตัวนี้เขาเรียกว่าไส้กรอก Morteau ค่ะ เป็นไส้กรอกของฝรั่งเศสนะคะ ติ๊กซื้อมาจากหัวหินค่ะ ในอำเภอเมืองประจวบที่ติ๊กอยู่เนี่ยนะคะ ไม่มีขายค่ะ เป็นไส้กรอกรมควันนะคะ ปกติแล้วสูตรนี้นะคะ เขาจะใช้ไส้กรอกที่ว่ามันดูเหมือนฮอทดอกอะค่ะ แต่ติ๊กไม่ชอบใช้ตัวนั้นก็เลยไม่ใช้ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ตัวเอกเลยชูโรงเลยก็คือ นี่ค่ะ ไวน์ขาวค่ะ เนาะแล้วเราก็จะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเทศหลาย ๆ อย่างมาตัวนี้ก่อน ตัวนี้เขาเรียกว่า Juniper berry นะคะ ติ๊กพยายามหาซื้อในเมืองไทยไม่มีนะคะ ตัวนี้ซื้อมาจากฝรั่งเศส แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ กานพลูนะคะ เราใช้สัก 2-3 ก้านค่ะ แล้วก็จะมีใบ Thyme แห้งนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีใบ bay หรือ bay leaf มีหอมสับ แล้วก็มีกระเทียมสับค่ะ เราได้อุปกรณ์พร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เราเริ่มต้นกันด้วยที่ sauerkraut ค่ะ เรานำ sauerkraut นะคะ มารินเอาน้ำออกให้เหลือแต่เนื้อกะหล่ำปลีค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเจ้ากะหล่ำปลีดองนี่นะคะนำไปล้างน้ำค่ะ เพราะเขามีความเปรี้ยวอยู่ในตัวนะคะ เราต้องชิมก่อน เพราะว่าระยะเวลาในการหมักของแต่ละสูตรมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าว่าเราไม่ชอบให้เปรี้ยวมาก เราก็ล้างหลายน้ำหน่อยนะคะ แต่ครั้งนี้ติ๊กชิมแล้วไม่ได้เปรี้ยวเท่าไหร่ค่ะ ติ๊กจะล้างแค่น้ำเดียว
ลองชิมก่อนนะคะว่าเปรี้ยวเปล่า
ข้อดีของการทำ sauerkraut ด้วยตัวเองนะคะ คือเราสามารถที่จะหั่นขนาดกะหล่ำปลีให้ได้ขนาดตามที่เราชอบได้เลย ติ๊กนะคะไม่ชอบกะหล่ำปลีที่มันฝอยเกินไปอะค่ะ ติ๊กก็เลยหั่นชิ้นใหญ่นะคะ แล้วติ๊กก็จะไม่ขยำกะหล่ำปลี มันก็จะไม่เละค่ะ มันจะได้ความกรอบนะคะ เมื่อสักครู่น่าจะได้ยินเวลาที่ติ๊กเคี้ยวอะค่ะ นี่นะคะเรากรองเอาน้ำดองกะหล่ำปลีออกไปแล้วค่ะ แล้วเราก็เปิดน้ำใส่นะคะ ให้ท่วม จากนั้นเราก็จะบีบเล็กน้อยนะคะกะหล่ำปลีให้น้ำมันออกไป แล้วเราก็ใส่ในภาชนะที่มีรูค่ะ เราก็จะได้กะหล่ำปลีที่มีความงวดนะคะ ไม่มีน้ำเยอะเกินไป sauerkraut สูตรของติ๊กนะคะทำได้ง่ายมากเลยใช้แค่กะหล่ำปลี เกลือ น้ำนะคะ หมักแค่ 3 วันขั้นต่ำ แล้วแต่ว่าใครชอบรสเปรี้ยวมากหรือเปรี้ยวน้อยนะคะ ถ้าอยากเปรี้ยวมากก็หมักไปนานหน่อยค่ะ Sauerkraut เป็นภาษาเยอรมันค่ะ ส่วนคนฝรั่งเศสนะคะ เขาจะเรียก sauerkraut ว่า la choucroute ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาจัดการกับเจ้า bacon นี้นะคะ แล่เอาหนังออกค่ะ ติ๊กไม่ชอบให้มีหนังนะคะ เพราะว่ามันจะมีความเหนียวค่ะ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ bacon นี้ติ๊กทำเองค่ะ ติ๊กไม่ได้ใส่สารกันบูดหรือว่าสารไนเตรต และติ๊กก็ไม่ได้ใส่สารไนไตรท์ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า curing salt นะคะ ที่ปกติแล้วเขามักจะใส่กันค่ะ ติ๊กไม่ได้ใส่ก็ปลอดภัยในการบริโภคนะคะ การหั่น bacon นะคะ ติ๊กจะหั่นเป็นชิ้นค่อนข้างใหญ่ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ bacon นะคะ คงความเป็นชิ้นอยู่อย่างนี้เวลาที่เราตุ๋นเรียบร้อยแล้วค่ะ การทำ bacon ใช้เวลาไม่นานนะคะ หมักหมูแค่ 8 วันเท่านั้นนะคะในตู้เย็น มาที่ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราใช้กระทะค่ะ ตั้งไฟให้ร้อน ใส่น้ำมัน แล้วเราก็ทอดไส้กรอก เพื่อที่จะให้ไส้กรอกนะคะ มีความเหลืองค่ะ ที่ผิวแล้วมันจะน่าทานนะคะ เวลาที่เรานำไปตุ๋นค่ะ ค่อยๆกลับไปนะคะ ให้ไส้กรอกเหลืองทั่วกันทั้งชิ้นค่ะ พอเหลืองได้ที่ตามสีที่เราต้องการแล้วเราก็ยกออกนะคะ พักใส่จานไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราผัดหอมใหญ่ค่ะ กับน้ำมันมะกอก ผัดไปสักครู่จนหอมนิ่มแล้วก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีใสๆนะคะ จากนั้นเราเติมกระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากัน เราผัดไปสักครู่นะคะ จนได้กลิ่นกระเทียมแล้วก็หอมอะค่ะ มีกลิ่นหอมน้อยๆโชยออกมา จากนั้นเราก็จัด bacon ลงไปทอดเลยค่ะ เราต้องการที่จะให้ bacon นะคะ มีความเป็นสีน้ำตาลนะคะ มีความเบิร์นนิดหน่อยค่ะ มันจะน่ากินนะคะ ไม่ต้องกลับบ่อย เราทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วเราก็ใช้ที่คีบนะคะ คีบดูว่า bacon ของเราเริ่มมีสีตามที่เราต้องการหรือยัง พอเริ่มมีสีแล้วเราก็กลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ให้มีสีสวยทั้งสองด้านค่ะ นี่นะคะ เริ่มที่จะได้สีแล้วติ๊กก็จะกลับค่ะ กลับให้ทั่วๆกันทุกชิ้น นี่นะคะ พอได้สีตามที่เราต้องการ ตามนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มใส่มันฝรั่งหั่นเต๋าค่ะ ลงไปผัดนะคะ เราผัดสักครู่นะคะ จนมันฝรั่งเริ่มนิ่มค่ะ แต่ไม่ต้องเละมากนะคะ พอเริ่มนิ่มเราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วเราก็ยกกระทะออกนะคะ เตรียมตัวทำขั้นตอนต่อไป บรรจุทุกสิ่งทุกอย่างใส่ลงในหม้อความดันนะคะ วันนี้ติ๊กใช้หม้อความดันค่ะ มาแล้วค่ะ หม้อนะคะ pressure cooker ค่ะ เราเปิดฝาออกแล้วเราก็จัดการใส่สิ่งที่เราผัดไว้นะคะ bacon มันฝรั่ง กระเทียมหอมค่ะ ใส่ลงไปชั้นแรก แล้วเราก็เกลี่ยทุกอย่างนะคะ ให้กระจายเสมอกันค่ะ นี่ค่ะ เสมอกันดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่กะหล่ำปลีลงไปค่ะ ค่อยๆโรยให้มีความเสมอกันหนาเท่าๆกันนะคะ ใส่ครึ่งหนึ่งของกะหล่ำปลีที่เรามีค่ะ ค่ะวันนี้ติ๊กใช้กะหล่ำปลี1 กิโลนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็วางไส้กรอกที่เราทอดลงไปเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มใส่เครื่องเทศทั้งหลายทั้งปวงนะคะ เริ่มต้นด้วยที่ Juniper berry นะคะ โรย พอประมาณนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องเทศที่เหลือนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ จะใส่อะไรก่อนหลังไม่สำคัญนะคะ เพราะว่ามันก็จะยำอยู่ในหม้อทั้งหมดค่ะ ใส่ใบเบสัก2ใบก็พอ ต่อมาก็ใส่กามพลูค่ะ 3 ชิ้น นี่นะ 3 ชิ้น จัดลงไป แล้วก็ Thyme แห้งค่ะ ก็โรยไปกะเอานะคะ ชั้นต่อมาเราวางไส้กรอกค่ะ ลงไปเลย 2 ชิ้น แล้วเราก็ปิดหน้าด้วยกะหล่ำปลีอีก1ชั้นนะคะ ชั้นนี้เป็นกะหล่ำปลีชั้นสุดท้ายแล้วเราใส่ให้หมดที่เหลือที่เรามีค่ะ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็โรยเครื่องเทศค่ะ ใช้ Juniper berry Thyme Bay leaf ขั้นตอนรองสุดท้ายนะคะ จัดไปเลยค่ะ ไวน์ขาวค่ะ ติ๊กใช้ประมาณ 180 มิลลิลิตรนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายปิดหน้าด้วยมันฝรั่งที่เราหั่นชิ้นใหญ่ไว้ค่ะ ค่อยๆวางลงไปให้เสมอๆกันนะคะ ข้อดีของการใช้ pressure cooker หรือว่าหม้อความดันนี้นะคะ ก็คือเราใช้ไวน์ขาวน้อยค่ะ แล้วเราก็ประหยัดเวลาในการตุ๋นนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาหม้อค่ะ แล้วเราก็เริ่มเปิดแก๊ส แล้วก็รอให้เขาเดือดนะคะ แล้วก็มีเสียงวีสออกมาค่ะ หากเราไม่ได้ใช้หม้อความดันนะคะ ไวน์ขาวที่เราต้องใช้สำหรับการทำอาหารในปริมาณที่ติ๊กทำเท่าๆกันนี้นะคะ ก็จะต้องใช้เกือบ1ขวดเลย เพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาในการตุ๋นนานมาก คาดว่าน่าจะมากกว่า1ชั่วโมงครึ่งค่ะ นี่นะคะ หม้อความดันเริ่มจะมีเสียงวีสออกมาแล้วค่ะ เราเบาแก๊สนะคะ แล้วก็จับเวลา 7 นาทีค่ะ พอครบ 7 นาทีแล้วนะคะ เราปิดแก๊สทันทีค่ะ แล้วรอสักพักให้หม้อเย็นลง เราถึงจะเปิดฝาหม้อได้ นี่ค่ะ หม้อเย็นลงแล้วนะคะ เปิดฝาหม้อได้แล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาจัดจานกันนะคะ ค่อยๆตักด้วยความเบามือ เพราะมันฝรั่งเขาเละง่ายค่ะ เราตักกะหล่ำปลีนะคะ วางให้เป็นฐานก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มนำไส้กรอกนะคะ bacon มันฝรั่ง แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบ bay leaf ค่ะ ปักลงไปตรงกลางเลย เครื่องเคียงนะคะ เราใช้2อย่างก็คือมัสตาร์ดดีจงนะคะ แล้วก็ gherkin ค่ะ หรือว่าแตงกวาจิ๋วดองค่ะ นี่จัดแต่งจานเรียบร้อยแล้ว น่าทานมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ la choucroute เวลาทานนะคะ เราทานพร้อมกับนี่ค่ะ cornichon แล้วก็มัสตาร์ดดีจง วันนี้ติ๊กลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ